วันนี้ มุญจิตุกัมมยตาญาณ มุญจิตุกัมมยตาญาณ คำนึงด้วยความใคร่พ้นไปอันนี้เป็นวิมุตติ จำภาษาไทยก็แล้วกันในเมื่อ จิตเข้าถึงความเบื่อหน่ายคือนิพพิทาญาณ เมื่ออารมณ์เบื่อเกิดขึ้นก็ต้องการพ้นตอนนี้จะทิ้งไว้ก่อน การเจริญกรรมฐานบรรดาญาโยมพุทธบริษัท จะเอาเฉพาะวิปัสสนาญาณมันไม่มีผล จะเจริญเฉพาะสมถะภาวนาเฉยๆก็ไม่มีผล จะต้องมีสามอย่างพร้อมกันทั้งศีลสมาธิปัญญา ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ศีลบกพร่องสมาธิไม่ทรงตัว ถ้าสมาธิไม่มีปัญญาไม่เกิดวิปัสสนาญาณคือตัวปัญญา ขณะที่ใช้อารมณ์พิจารณาร่างกาย วิปัสสนาญาณก็ทำอย่างเดียวคือพิจารณาขันธ์ห้า คำว่าขันธ์ห้าคือร่างกายใช้ศัพท์ร่างกายดีกว่า ขันธ์ห้าก็คือร่างกายร่างกายก็คือขันธ์ห้า จริงๆแล้วพิจารณาร่างกายว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่เรียกว่าตีรวม แต่ถ้าจะทำกันจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัท ต้องใช้การตัดเฉพาะจุด เราใช้การตัดรวมใหญ่หวังความเป็นอรหันต์ทีเดียวมันไม่ได้เป็น เป็นของยากเพราะอารมณ์อรหันต์หนักมาก แต่ว่าถ้าทำตามลำดับจะไม่หนัก เมื่อวานนี้พูดถึงนิพพิทาญาณขอย้อนอีกนิดหนึ่ง เพราะบรรดาญาติโยมบางท่านไม่ได้มา คำว่านิพพิทาญาณหมายถึงความเบื่อหน่ายในร่างกาย การเจริญวิปัสสนาญาณบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าไม่ถึงจุดนี้นะ ก็ถือว่ายังไม่ถึงมุมต้นและจุดต้นของวิปัสสนาญาณ มีจุดสำคัญอยู่สองจุดวิปัสสนาญาณนี่คือ นิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายเบื้องต้น กับสังขารุเปกขาญาณขั้นสุดท้ายมีสองอันเท่านั้นนะความจริงเรามีเก้า แต่ยังไม่ถึงความเบื่อหน่ายมันจะไม่ถึงมุมต้นของวิปัสสนาญาณ คือเรียกว่ายังไม่เข้าถึงวิปัสสนาญาณก็แล้วกันเป็นเพียงการเตรียมตัว ทีนี้การตัดจริงๆการนึกถึงภาพการเบื่อตัวนี้ตัวสำคัญมากขอย้ำคืนนี้อีกที เราจะเบื่อตรงไหนกันแน่ ก็หาทางเบื่อตามความเป็นจริงที่มันเกิดกับอารมณ์ของเราแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางท่านมีงานมาก อาจจะใช้อารมณ์เบื่อในงานก็ได้เช่นเที่ยวความเหนื่อยยากในงานเกิดขึ้นเพราะอาศัยร่างกายอย่างเดียว ถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างนี้ความหิวก็ไม่มีความกระหายมันก็ไม่มีความต้องการก็ไม่มี ก็ไม่ต้องมาเหนื่อยอย่างนี้ <coughs> ในร่างกายนี้น่าเบื่อเพราะทำให้เราเหนื่อยเราต้องมีการงานอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าร่างกายมีความหิวมีความกระหายเบื่อร่างกายเพราะมันหิวอย่างนี้ก็ได้ ร่างกายมีการป่วยไข้ไม่สบายก็มาคิดว่าถ้าเราไม่มีร่างกายที่อย่างการป่วยไข้ก็ไม่มี ในการป่วยไข้ไม่สบายมีขึ้นเพราะอาศัยมีร่างกายอย่างนี้ก็ได้ มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเกิดขึ้นคิดว่าถ้าเราไม่มีร่างกาย เราไม่มีร่างกายเขาไม่มีร่างกายเราก็ไม่มีเรื่องต้องเสียใจ <coughs> นี่ต้องพลัดพรากจากกันต้องเสียใจต้องอะไรแบบนี้เพราะมีร่างกายเป็นเหตุอย่างนี้ก็ได้ รวมความว่าวันหนึ่ง ความจริงอาจจะไม่ได้ทุกวัน วันหนึ่งไม่ต้องใช้เวลามากเฉพาะวิปัสสนาญาณ ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยให้ลมมันเบื่อจริงๆโดยเฉพาะ อย่าลืมว่าเบื่อแล้วเดี๋ยวเดียวมันก็เลิกเบื่อก็ช่างมันเป็นของธรรมดา ค่อยๆทำค่อยๆเบื่อให้มันชิน ขอย้อนต้นอีกนิดหนึ่งต้องดูตัวอย่าง ท่านจุลวันถก ที่พูดเมื่อคืนนี้ ท่านจุลวันถกนี่เป็นตัวอย่างที่มีความสำคัญมาก เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าในสมัยดึกดำบรรพ์ คำว่าดึกดำบรรพ์นี่นานมากนานแสนนาน สมัยนั้นท่านจุลบันทก เป็นพระมหากษัตริย์ แล้วก็วันหนึ่งเลียบพระนคร ขณะที่เลียบพระนครไปอากาศมันร้อนเหงื่อก็ไหล ท่านก็นำผ้าเช็ดหน้าที่มีสีขาวมาซับเหงื่อเช็ดตัวเช็ดหน้า เหงื่อก็ติดผ้า เกิดคราบเกิดขึ้นผ้าก็มีสีดำขึ้นมา ท่านก็พิจารณาคิดว่าร่างกายของคนเรามีความน่าเกลียดโสโครกอย่างนี้หรือ เวลานั้นมีความรู้สึกว่าน่าเกลียดคือรังเกียจในร่างกายเบื่อร่างกาย แต่การเบื่อของท่านจุลมันตกไม่เป็นพระมหากษัตริย์ ตามพระบาลีท่านบอกว่ามีประเดี๋ยวเดียว พอเลียบพระนครเสร็จก็เลิกเบื่อ และในชาติต่อมาก็ไม่เคยทำอารมณ์เบื่อแบบนี้เกิดขึ้น แต่ว่าพอถึงชาติสุดท้าย พระพุทธเจ้าถือว่ากรรมฐานกองนี้เป็นการสำคัญเป็นกรรมฐานสำคัญในอารมณ์ของพระจุลบันทก จึงได้ให้ผ้าขาวพระจุลบรรทกไป ให้วางในมือแล้วคลึงไปคลึงมาปรากฏว่าไม่ช้าผ้าก็ดำท่านพิจารณาว่าผ้าดำที่ว่าร่างกายสกปรกอย่างนี้ก็เกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายเป็นพระอรหันต์เวลานั้น รวมความว่าความเบื่อไม่ต้องทำเราทำได้วันละน้อยบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นปัจจัยใหญ่ ในการที่บรรลุมรรคผลเอาให้ได้จริงๆสักอย่างนะ แต่อย่าลืมว่ามันจะเบื่อประเดี๋ยวเดียวก็ช่างของมัน อย่างเวลาก่อนนอนจะนึกถึงความเบื่อจุดใดจุดหนึ่งนะแล้วความลำบากแต่วันนี้เกิดขึ้นก็ได้ หรือว่าเวลาตื่นขึ้นมาใหม่ๆจิตกำลังสบาย นึกถึงการอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราทำต้องเบื่อหน่ายก็ได้ ให้มีความรู้สึกว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันมีความทุกข์อย่างนี้ มีความไม่ดีอย่างนี้มันต้องเบื่ออย่างนี้เราไม่ต้องการเกิดอีกเราต้องการนิพพาน สมมติว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททำได้นี้อย่างนี้ทุกวัน วันละ 2-3 นาทีนั่งก็ได้นอนก็ได้ไม่มีการจำกัด ถ้านั่งสบายก็นั่งนั่งไม่สบายนอนสบายก็นอนใช้ได้ใช้อารมณ์คิด ให้มันมีอารมณ์เบื่อจริงๆสักนาที2 นาทีก็พอ หลังจากนั้นคิดถึงการงานอย่างอื่นต่อไปอารมณ์อย่างนี้มันจะทรงตัว เมื่อถึงเวลาใกล้จะมรณภาพจริงคนทุกคนต้องตายมันก็ต้องป่วยไข้ไม่สบาย เมื่อความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเมื่ออารมณ์เบื่อมันเคยมีมาแล้วก็เกิดเบื่อทั้งร่างกาย เมื่อเบื่อทั้งร่างกายจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานั้นอารมณ์เบื่อมันจะเบื่อจริงๆมันไม่ถอยหลังกลับมาชอบใจอีก เพราะคนจะตายอาการดีขึ้นไม่มี มีแต่การมันหนักขึ้นทุกวัน ในเมื่ออาการน้อยๆยังเบื่ออาการมากขึ้นก็เบื่อหนักขึ้นในเมื่อเบื่อถึงที่สุดจิตก็ไม่รักในร่างกาย คนที่จะเป็นพระอรหันต์ก็ดีจะไปนิพพานก็ดีมันอยู่ตัวเดียวที่ร่างกาย ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพาหิยะ ว่าพาหิยะเธอจงอย่าสนใจในรูปเพียงแค่นี้เดียวนะ ก็ลงความว่านี่ย้อนรอยถอยหลังถึงนิพพิทายาน ต่อมาก็ถึงมันมาถึงการตัวอยากจะให้พ้นเอาญาณนี้ก็แล้วกันใช้ภาษาไทย มุญยิตุกามยตายานคือตัวอยากจะให้พ้นไป ในเมื่อร่างกายและโลกนี้เป็นของน่าเบื่ออย่างนี้ก็อยากพ้น การพ้นบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าอยากพ้นเฉยๆเนี่ยมันไม่พ้น อยากพ้นจริงๆต้องปฏิบัติธรรมเพื่อพ้น ก็เรียกว่าวิมุตติ วิมุตติได้ความหลุดพ้น การหลุดพ้นทำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ต้องศึกษาสังโยชน์10 สังโยชน์10เป็นภูมิปฏิบัติเพื่อความพ้นจริงๆสังโยชน์3เบื้องต้นถ้าเราตัดได้อย่างหยาบ เราก็เป็นพระโสดาบัน ถ้าอารมณ์ใจละเอียดขึ้นมาหน่อยเราก็เป็นพระสกิทาคามี ถ้าตัดสังโยชน์ได้5ข้อเราก็เป็นพระอนาคามี ถ้าตัดสัญโยชน์ได้10เราก็เป็นพระอรหันต์ ก็ต้องมาศึกษาสังโยชน์ศึกษาโยชน์สังโยชน์เรื่อง3ขั้นต้น สังโยชน์3อันดับแรกก็คือ1สกายทิฏฐิ2วิจิกิจฉา3ทิฏฐปตปรามาส คำว่าสกายทิฏฐิต้องแบ่งเป็น3ชั้นศัพท์เดียวนี่นะใช้อารมณ์เป็น3ชั้นไม่เหมือนกัน ถ้าสกายทิฏฐิของพระโสดาบันกับสกิทาคามี ก็เพียงว่าใช้ความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย อย่าลืมว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามีนี่ใช้ปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันต้องตายนี่เป็นสกายทิฏฐิตัวตัดร่างกาย คือร่างกายยังถือว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่แต่ว่าในที่สุดมันก็ต้องตายไป ข้อที่สองวิจิกิจฉา ตัดความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ คือว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ไม่เคลือบแคลงสงสัย และข้อที่สามศีลปตปรามาส ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ นี่ว่าขึ้นตามหลักวิชา ถ้านักปฏิบัติจริงๆตอนนี้จิตต้องรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่แถมเข้ามานะ รวมความว่ามีมุตขั้นแรกการหลุดพ้น เราก็อย่าพ้นจากอบายภูมิก่อน คือถ้าเราทรงความเป็นพระโสดาบันได้ก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี ขึ้นว่าชื่อว่าการเกิดในอบายภูมิคือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีอีก อย่างต่ำที่สุดเราจะกลับมาเกิดก็แค่คน แล้วขึ้นไปเป็นเทวดาหรือพรหม ถ้าเป็นพระโสดาบันอย่างอ่อนที่เรียกว่าสัตตคตุง อย่างนี้ก็เกิดเป็นมนุษย์7ชาติ เป็นเทวดาหรือพรหม7ชาติก็ได้เป็นพระอรหันต์ปณิพพาน ถ้าทรงอารมณ์พระโสดาบันขั้นกลางที่เรียกว่าโกลังโกละ ก็เป็นมนุษย์3ชาติเป็นเทวดาหรือพรหม3ชาติไปนิพพาน ถ้าเป็นพระโสดาบันขั้นละเอียดและสกิทาคามี ก็มากาจากมนุษย์เป็นเทวดาลงจากเทวดาเป็นมนุษย์เป็นอรหันต์เลยปณิพพาน กรองความวิมุตติขั้นต้นตัดอบายภูมิก่อนแต่ยังไปนิพพานไม่ได้ แต่ว่ามีความจำเป็นต้องทำ ถ้าไม่ทำตามหลักสูตรกรรมการบรรลุมรรคผลจะไม่มี นี่สำหรับพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดีไม่หนักสำหรับบรรดาแท่พุทธบริษัทที่มีความไม่ประมาท อันดับแรกสักกายทิฏฐิ พยายามฝืนใจ ตื่นขึ้นมาจากตื่นนอนใหม่ๆให้คิดทันทีทันใด คิดว่าชีวิตนี้มันอาจจะต้องตายเพราะความธรรมดาคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย มันจะตายเมื่อไรก็ตามทีเราขอยึดความดีไว้เป็นที่พึ่ง นั่นคือเราขอยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแน่นอน ไม่คลายตัว แล้วก็จะพยายามทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ สำหรับศีลห้านี่มีความสำคัญ ก็ดูว่าศีลห้าสิกขาบทในความจริงเราไม่ต้องระวังทั้งห้าข้อ เพราะบางสิกขาบทเรารักษาได้แล้ว ที่ว่ารักษาได้แล้วคือว่าสิกขาบทใดก็ตามที่เราไม่ละเมิดเป็นปกติ สิกขาบทเหล่านั้นแสดงว่าเราทรงตัวแล้วจะเหลือแต่สิกขาบทบางสิกขาบทของศีลที่เราต้องยังทรงตัวไม่ได้ก็ระมัดระวัง ตั้งใจไว้ก่อนหลับว่าสิกขาบทที่เคยละเมิดสิกขาบทนี้ วันพรุ่งนี้เราจะไม่ละเมิดเด็ดขาด พอตื่นขึ้นเช้าก็คิดว่าวันนี้ทั้งวันเราจะไม่ละเมิดศีลเด็ดขาด ทั้งห้าข้อ และก็วันนั้นทั้งวันมันก็อาจจะลืมเป็นของธรรมดา เพราะมันชินในการเผลอชินในการลืมเผลอบ้างลืมบ้าง พลาดไปพอเวลาจะนอนใกล้จะหลับเราคิดทบทวนดูวันนี้เราพลาดศีลข้อไหนบ้าง ถ้าคิดออกพลาดศีลข้อไหนคิดว่าวันพรุ่งนี้ทั้งห้าข้อเราจะไม่ยอมพลาด เราทดสอบแบบนี้ทำแบบนี้ทุกวันอารมณ์จิตจะชินความระมัดระวังจะถี่ขึ้นจะชินขึ้น ในที่สุดไม่นานนักก็จะทรงศีลห้าได้ ถ้าทรงศีลห้าได้บริสุทธิ์ ได้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริง คำว่าความตายไม่ลืมก็หมายความไม่ใช่นึกทั้งวัน วันอาจจะนึกครั้งเดียวก็ใช้ได้ไม่ประมาทในชีวิตที่คิดว่าจะตาย และจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบัน และต่อไปถ้าอารมณ์ละเอียดขึ้น พอถึงขั้นสกิทาคามีนี้ตัดเท่ากัน แต่ความรู้สึกในความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีน้อยลงเบาบางลง เพราะอะไรไหม ความโลภตัดได้สันโดษ ยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่มีได้เป็นของตน คือในถ้าหากว่าเป็นสกิทาคามีที่บรรดาเต็มพุทธบริษัท หรือว่าพระโสดาบันขั้นเอกพีชีก็ตาม อันนี้ไม่ใช่มีแต่ศีลห้ามีกำหนด10 ควบ เพราะจะเห็นว่าพระสกิทาคามีหรือพระโสดาบันขั้นเอกพีชีจะมีความโกรธเบาลงมาก ความอยากรวยก็เบาลง ความอยากความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีเบาลงทั้งนี้เพราะมีกรรมบท10ควบคุม สำหรับกรรมบท10มี10อย่างท่านแบ่งเป็นทางกายวาจาและใจ ทางกายมี3คือ1ไม่ฆ่าสัตว์2ไม่ลักทรัพย์3ไม่พฤติผิดในกาม เหมือนศีลห้า สำหรับวาจามี4ศีลวาจามี1แค่มุสาวาท กรรมบท10วาจามี4 <coughs> คือ1ไม่พูดปด2ไม่พูดคำหยาบ3ไม่ส่อเสียดยุยงส่งเสริมก็แตกร้าวกัน5ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ นี่ทางกายกับวาจากายคล้ายคลึงกับศีลเหมือนกับศีลแต่ยังขาดสุรา แต่คนมีความดีขนาดนี้เขาก็ไม่ดื่มสุราแล้วสำหรับวาจาละเอียดกว่ามี4ขั้น แต่ศีลไม่เข้าไปคุมใจ แต่กรรมบท10นี้คุมใจใจมี3คือ1ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดโดยไม่ชอบธรรม คิดว่าถ้าของเขาก็เป็นของเขาของเราก็เป็นของเราไม่อยากลักไม่อยากขโมยของเขา เรามีเท่าไรพอใจเท่านั้น ประการที่สองความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่จองล้างไม่จองผลาญไม่จองเวรจองกรรมใคร ประการที่สามยอมรับนับถือคำสอนพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะไม่เปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ อันนี้จะเห็นว่าพระโสดาบันขั้นเอกวิชีก็ตามพระสกิทาคามีก็ตาม ตัดสังโยชน์เท่ากันแต่มีอารมณ์ละเอียดกว่า เห็นว่าวาจาโกหกไม่โกหกด้วยไม่พูดคำหยาบด้วยไม่ยุยงเขาด้วยไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลด้วยระวังวาจามากขึ้น แล้วก็ต้องไประวังทางใจ ว่าทรัพย์สมบัติของใครก็เป็นของเขาของเราก็เป็นของเราของเขาก็เป็นของเขา เราจะไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรมแต่เขาไม่ให้ด้วยความเต็มใจ จิตก็ตัดไปเรื่องนี้ อารมณ์ความอยากรวยก็น้อยลงไปลดลงไป ต่อมาอารมณ์ความโกรธ ความพยาบาทไม่มีมีแต่ความโกรธตามธรรมดาเรามีโกรธแล้วก็มีพยาบาท โกรธแล้วยังมีการจองโกรธโกรธค้าง แต่ว่าพระสกิทาคามีกับพระโสดาบันขั้นเอกพีชีไม่มี ความโกรธมีอยู่แต่การจองร้างจองผลาญไม่มีแสดงว่าโกรธเบากว่า ต่อมาก็สัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบ คือเห็นชอบตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนใดที่พระเจ้าบอกว่าไม่ควรให้เว้นเสียเราก็เว้นตาม ส่วนใดที่คนปฏิบัติเราก็ปฏิบัติตาม <coughs> อย่างนี้ก็ถือว่าท่านเข้าทรงจิตในขั้นสกิทาคามี สำหรับตัวอย่าง ของพระโสดาบันไม่ใช่สกิทาคามี ก็มีคาถาชายนายหนึ่ง เอางี้ละกันโกตัวเล็ก มีคนขอทานคนหนึ่งขอเล่าย่อๆนะเคยมีประวัติมีเทปอยู่แล้ว เธอเป็นขอทานและเป็นโรคเรื้อน ต่อมาได้ฟังเทศน์จากพุทธเจ้าจบเดียวเป็นพระโสดาบัน แล้ววางถึงมานอนที่บ้านคิดว่าถ้าพระเจ้าทราบว่าเราเป็นพระโสดาบัน คงจะดีใจมากตอนเช้าก็ตั้งใจไปเฝ้าพระเจ้าอยากจะกราบทูลให้ทรงทราบ ตอนนั้นพระอินทร์ท่านก็ทดลองใจ ว่าอีตาขอทานโลกเรื้อนคนนี้ จะเป็นพระโสดาบันจริงหรือไม่จริงเป็นเครื่องพิสูจน์ ก็ท่านก็ไม่แปลงตัวมาเป็นพระอินทร์ชัด ลอยขวางหน้าถามว่าโลกที่เลื่อนก็จะไปไหน อีตาขอทานโลกเรื้อนก็บอกว่าฉันจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระอินทร์ท่านถามว่าไปเฝ้าทำไม แกก็บอกว่าเมื่อวานนี้ฉันฟังเทศน์ฉันได้เป็นพระโสดาบัน แต่วันนี้จะกราบทูลให้พระองค์ทรงทราบ พระอินทร์ก็อยากจะทดลองว่าตามธรรมดาพระโสดาบันย่อมมีความมั่นคงในพระไตรสรณาคม ไม่เคลือบแคลงสงสัยในพระเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ก็เลยบอกว่าเธอเวลานี้เป็นขอทานนะ และก็เป็นโรคเรื้อนด้วย ถ้าเธอพูดตามฉันพูดแม้แต่ไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรสักแต่ว่าพูด เธอพูดถ้าเธอพูดตามฉันได้ฉันจะบันดาลให้เธอหายจากโรคเรื้อน แล้วจะบันดาลทรัพย์สินต่างๆให้ตกมาจากฟากฟ้าให้เธอเป็นมหาเศรษฐียิ่งกว่าคนอื่นทั้งหมด เขาก็ถามว่าจะให้พูดยังไง พระอินทร์ก็บอกว่าเธอจึงพูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์เอาแค่นี้ไม่ต้องตั้งใจพูดเอาสักแต่ว่าพูดเฉยๆแกเลยชี้หน้าพระอินทร์ หาว่าพระอินทร์ถอยจนถอยไป หาว่าเราเป็นคนจนแต่ความจริงเราจนเฉพาะโลกียทรัพย์แต่อริยทรัพย์เราไม่จนเวลานี้เราเป็นพระโสดาบันเราไม่พูดตามท่าน เมื่อพระอินทร์เห็นความมั่นคงอย่างนี้แล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อน กราบทูลให้ทรงทราบว่าอีตาขอทานโลกเรื้อนนี่มีความมั่นคงแน่ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเขาเป็นพระโสดาบันจริง นี่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเป็นพระโสดาบันพระโสดาบันจริงๆจะไม่ยอมละเมิดพระไตรสรณาคม ไม่ยอมปรามาสพระ ถ้าถามว่าถ้านักบวชที่ทำตัวไม่ดี ตำหนิได้ไหมตอนนี้ขอตอบว่าตำหนิได้นะ คำว่าพระในหมายถึงตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ถ้าได้พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยเขาไม่ทำชั่ว กรวมความว่าจริยาของพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีเป็นอย่างนี้ ต่อมาก็จุด วิมุตติอีกตอนหนึ่งตัดเป็นตอนที่สาม ก็คือตัดเข้าหาพระอนาคามี ตอนนี้แนะนำกันเฉยๆให้รู้นะ ว่าการอยากจะพ้นเฉยๆแต่มันไม่พ้น มันต้องเข้าไปตัดสังโยชน์ได้ด้วย สังโยชน์ตัวพ้นนี่เป็นพระอนาคามีก็มีอีกสอง นั่นคือกามฉันทะ ความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ตัดขาดจากอารมณ์ของใจ ถ้าตัดขาดจากอารมณ์ของความโกรธความพยาบาทความจองล้างจองผลาญด้วยสองอย่าง แต่ตัดจากกามฉันทะด้วยปฏิฆะกับปฏิฆะคืออารมณ์ไม่พอใจด้วย ตอนนี้ถ้าทำตามลำดับมันจะไม่หนักถ้าจู่โจมเข้าทำนั้นหนักมาก เพราะมันเป็นกำลังฌาน ถ้าเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามีขึ้นมาแล้วนี่ไม่หนัก เพราะค่อยๆตาย การตัดกามฉันทะเขาใช้ ก็ใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ กายคตานุสติเห็นว่าร่างกายมันไม่ดี ถ้าเห็นร่างกายสกปรกเป็นอสุภกรรมฐานปฏิบัติพร้อมกัน เห็นว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีเต็มด้วยความสกปรกโสโครก มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นต้นต่อไปก็มีการเน่าการเหม็นการตายคิดอย่างนี้กำลังพูดย่อๆพอเห็นว่าจิตต่อไปจิตก็เกิดความเบื่อหน่ายจากร่างกายคิดว่าร่างกายมันไม่ดี เมื่อร่างกายสกปรกอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะมีร่างกายอย่างนี้ต่อไปอีก รวมความตอนนี้ตัดกามฉันทะเพราะกายคตานุสติกับสุภกรรมฐาน พอเข้าใจตัดปฏิฆะใช้พรหมวิหารสี่ให้จิตทรงตัว คือพรหมวิหารสี่คือหนึ่งเมตตาความรัก เรามีความรักในคนและสัตว์ทั้งโลกเหมือนกับความรักตัวเรา ไม่อยากจะทำอันตรายข้อที่สอง กรุณาความสงสาร จิตหวังอยากจะเกื้อกูลเธอให้มีความสุขเหมือนเกื้อกูลตัวเรา และรายการที่สามตัดอารมณ์อิจฉาริษยาเห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย รายการที่สี่ใช้อุเบกขาวางเฉยตัวนี้สำคัญมาก เห็นใครเพลียงพล้ำเราไม่ซ้ำเติม ถ้าทำอย่างคิดอย่างนี้เป็นปกติบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ช้าจิตจะมีแต่ความเยือกเย็น แต่ว่าการปฏิบัติเพื่อการตัดโทสะที่บรรดาท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าวางไว้สองอย่าง คือถ้าใช้พรหมวิหารสี่เป็นที่ไม่ถูกใจ ก็ใช้กสิณสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือกสิณสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว เลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่เราชอบใจ ถ้าทำกสิณนี้จนเป็นฌานถ้าจิตทรงฌานในกสิณนี้กำลังของโทสะจะบรรเทาลงมาก จะมีกำลังเหลือน้อยบางครั้งจะมีความรู้สึกเหมือนไม่เหลือเลย ต่อเมื่อเจริญ วิปัสสนาญาณควบไปเดี๋ยวเดียวโทสะก็สลายตัวไป นี่รวมความว่าถ้าจะเป็นอนาคามีต้องเพิ่มสังโยชน์อีกสอง คือกามฉันทะและปฏิฆะ ถ้าต้องการเป็นพระอรหันต์ตัดอีกห้าเป็น10ด้วยกัน คือรูปราคะไม่หลงในรูปฌาน อรูปราคะไม่หลงในอรูปฌาน มานะไม่ถือตัวถือตน อุทธัจจะมีอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านจิตตรงนิพพานจุดเดียว อวิชชาตัดอารมณ์ความโง่คือติด ตัดความโง่ก็หมายความตัดอารมณ์ที่ติดในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก การที่มีความว่ามนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกดีสวยหรือดีเป็นที่น่าอยู่ไม่มีสำหรับเรา เราเห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นเหตุเป็นเขตของความทุกข์ไม่ใช่เขตของความสุข เราไม่ต้องการเกิดในโลกทั้งสามอีกเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นจิตก็สงบงับจากอารมณ์ทั้งสี่คือหนึ่งกามฉันทะ ความรักในระหว่างเพศก็ดีความโกรธก็ดีความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีก็ระงับจากจิต จิตทรงสังขารุเปกขาญาณคือวางเฉยในร่างกาย ร่างกายจะป่วยไข้ไม่สบายทุกขเวทนามีอยู่แต่จิตไม่กลุ้ม ร่างกายจะแก่ก็แก่ไปจิตไม่กลุ้ม ร่างกายจะเป็นไงก็ช่างมันจิตไม่กลุ้มก็แล้วกันทุกสิ่งทุกอย่างยอมรับนับถือตามความเป็นจริงว่าตามธรรมดาของโลกเป็นอย่างนี้ อย่างนี้อารมณ์พระอรหันต์ คำว่าอารมณ์พระอรหันต์จำไว้ง่ายๆว่าพระอรหันต์ทรงอารมณ์สังขารุเปกขาญาณ คำว่าสังขารุเปกขาญาณแปลวางเฉยในร่างกาย ร่างกายของท่านเองก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีท่านก็วางเฉย คำว่าวางเฉยหมายความมันจะป่วยก็ถือว่าธรรมดาของมันต้องป่วยแต่ต้องรักษาทุกขเวทนามีอยู่ แต่มันจะไม่หายก็เชิญไม่หายไม่ตายก็เชิญตาย ท่านไม่หนักใจเรื่องความตายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะถ้าตายจากความเป็นคนท่านไปนิพพาน ความสุขเบื้องหน้าของท่านมีอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คุยมาก็มากสนอย่าสงสัยว่าจำไม่เคยได้ ไปตอนนี้มันยาวหน่อยสัญญา10ตอนนี้ไปขบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน